สวัสดีจ้า เจอคุณยายแล้วค่ะ ตอนสายๆ ตอนครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ถ้ามากินข้าวอันแช่นแช่นเปิดตัว ข้าวผัดจุ้ง ข้าวผัดกุ้งค่ะทุกคน นี่ มีมะนาวด้วย มีแตง แล้วก็มี นี่ค่ะ พริกน้ำปลาพริกสด โอ้ย กินข้าวผัดมันจะต้องมีพริกน้ำปลานะจ๊ะ ไม่มีบ่ได้เด้อ แล้วก็มีน้ำซุปเป็น นี่ค่ะ หัวไชเท้า หมูสับ เอมีน้ำซุปหอนๆสดนะคะ มาค่ะ ลงมือกัน ขยับขยับก่อนคุณยาย อันดับแรก อ่ามันมามีแต่ต้นหอมผักชีแหละ ที่ข้านออกไปตลาด <laughs> ซึ่งมันเป็นเอ่อ อีหยังที่เก็บบ่ค่อยได้อาบีบักนาวเด้อค่ะ อืม โอ้ย หอมบักนาว นาวมันสดไหมคะบักนาวหลายหลายอยู่บ้าน จักเสียไปขายไสเฮือนใดคนก็มี มาค่ะลงมือกันบ่หลายใหญ่ห่างหิวข้าว ข้าวผัดกุ้งเน้นๆเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งเอ่อว่าบ่มีผักก็มีหอมหัวใหญ่ใส่อยู่ค่ะนี่ ข้าวผัด อืม อร่อย หิวข้าว อืม signature ขาดไอ้นี่ไม่ได้ค่ะ ยิ่งพริกเป็นพริก กระเทียม อืม เดี๋ยวบอกบอกเอาน้ำปลานะคะ จะเน้นพริก จะเน้นพริกกับกระเทียม อืม ได้แล้ว ได้แล้ว เพราะว่าข้าวผัดเขาสิได้มีรสชาติ เฮ็ดข้าวผัด ขาดหอมซอยบ่เป็นหยัง แต่ขาดเนยนี่ อร่อย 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 ผัดกุ้งผัดกินเองจุกๆค่ะ ตามด้วยน้ำซุป คิดอยากกินหัวไชเท้าตุ๋นค่ะ อืม แนมทางค่ะ อืม อืม เปิดไมค์บ่เหรอคุณยาย อืม หอมใหญ่หวานหวาน อืม มันโอเคมากเลยนะทุกคน มันโอเคมากเลย คุณยายตุน หมูสับแต่ว่าหมูสับสิบ่ปรุงไหมคะ <laughs> มักแบบนี้ อีกหน่อยโอ้ยหอมบักนาว หอมหอมหอม กับบ่ค่อยปรุง ตุนใช้เกลือ ใส่น้ำซีอิ๊วใส่น้ำมันใส่น้ำมันงา อืมยังหอนอยู่ ยังร้อนอยู่ แต่ก็เปื่อยอยู่ อืม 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 อร่อยมาก กับข้าวธรรมดาแต่มันก็อร่อย อืม เอาพริก กระเทียมค่ะ อืม อืม หัวไชเท้าตุ๋นอร่อยมาก อืม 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 หาพริกค่ะ <laughs> อืม อืม อร่อยมาก พูดได้อยู่คำเดียวอร่อย อืม อืม โอ้โอ้ ข้างล่างมีแต่หมู ตุ๋นค้างคืนยิ่งจะอร่อย กินไปน้ำบอไปน้ำยานสำลักติดข้อค่ะ อืม อืม เอาละเนาะค่ะ คุณยายพามากินข้าวผัดกุ้ง บ่ทันเบิดดอกค่ะ แต่ว่าคลิปมันก็ยาวไปสิบกว่านาทีแล้ว มาบอกลาพี่น้องกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้คุณยายบ้านนอกเฮ็ดคลิป ขออยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ ฝากช่องคุณยาย Nittaya แอดหนึ่งสองคุณยายพาแซ่บนำแน่เด้อค่ะ ผู้เฒ่าบ้านๆเฮ็ดคลิป มีหยังก็เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนำขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆค่ะมื้อนี้ สวัสดีเด้อค่ะ